คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านในบัญชีก่อนขอให้คุณนะคะคิดว่าคุณมีนะคะตื่นนะคะตอนที่คุณตื่นแล้วตอนที่คุณหลับนะคะคุณคิดอย่างตั้งใจคิดอย่างมุ่งมั่นนะคะว่าคุณมีนะคุณหลับไปนะคะด้วย ความคิดของคุณว่าเงินในบัญชีของคุณมีหนึ่งล้านเมื่อคุณตื่นนะคะคุณก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะมันเป็นพิมพ์เขียวนะคะจิตใต้สำนึกนะคะของคุณได้ฝังลงไปนะคะฝังลงไปเป็นการซ้ำๆนะคะจักรวาลไม่ได้สนใจคำขอของคุณนะคะสนใจว่าคุณได้ซ้ำย้ำจิตลงไปเรื่องนะคะ เงินล้านของคุณที่คุณอยากจะได้นะคะย้ำลงไปทุกวัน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  ในการก่อนนอนของคุณนะคะสิบนาทีนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าปุ๊บขึ้นมาอีกสิบนาทีนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญข้อที่สามคือช่วงตีห้านะคะคุณตื่นขึ้นมาขอร้องขอกับจักรวาลนะคะเป็นช่วงที่พลังงานสูงสุดนะคะมาร้องขอว่าฉันอยากได้เงินล้านฉันอยากจะมีเงินล้านตรงนี้นะคะคุณไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องนะคะ มีเงินล้านก่อนนะคะคุณต้องร้องขอคุณต้องคิดคุณคิดว่าเป็นคุณคิดว่าได้คุณสมควรได้รับแล้วคุณก็วางตัวมาดมั่นนะคะในสิ่งที่คุณสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นจักรวาลก็จะส่งของขวัญสิ่งนี้มาให้คุณนะคะคุณอย่าคิดว่านะคะวันนี้ขอให้ฉันรอดพรุ่งนี้ขอให้ฉันรอด นะคะคนที่สำเร็จคนที่มีเงินล้านนะคะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะเขานะคะคิดว่าคำพูดของเขานะคะจะไม่เหมือนกันเขาคิดว่ายังไงฉันก็ได้อยู่แล้วฉัน ฉันนะคะสำเร็จทุกอย่างนะคะถ้าคุณคิดว่าขอให้ฉันรอดไปเหอะพรุ่งนี้ขอให้เดือนนี้ฉันรอดขอให้วันนี้ฉันรอดขอให้ ฉันรอดจากสิ่งนี้นะคะมันก็จะได้แค่รอดๆไปค่ะมันไม่ได้สิ่งนั้นนะคะคุณต้องคิดว่านะคะฉันมีเงินแสนให้พ่อแม่นะคะฉันสามารถรับเงินแสนได้ทุกวันนะคะแล้วฉันสามารถให้เงินบริจาคเป็นหลักแสนได้นะคะฉันคิดฉันพร้อมนะคะพร้อมในการให้พร้อมในการ ส่งต่อความสุขนะคะจักรวาลก็จะส่งมอบนะคะสิ่งดีๆที่คุณคิดที่คุณพร้อมที่คุณย้ำลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะรับสิ่งนั้นนะคะ อีกไม่นานนะคะคุณก็จะได้รับนะคะในสิ่งที่คุณร้องขอแต่สิ่งสำคัญนะคะคุณจะต้องลงมือทำไปพร้อมนะคะกับนะคะสิ่งที่คุณคิดด้วยเพราะว่านะคะจักรวาลจะมองความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณว่าคุณตั้งใจจริงหรือเปล่าเพราะคุณตั้งใจนะคะคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะอย่างที่คุณปรารถนานะคะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะการตื่นขึ้นมานะคะการก่อนนอนสิบนาทีการตื่นขึ้นมาสิบนาทีแล้วตีห้าตื่นขึ้นมาทำสมาธินะคะ มาร้องขอแล้วก็ทำสนิ ทำสมาธิเพื่อสร้างพลังจิตนะคะมีกำลังใจเข้มแข็งในการ ร้องขอสิ่งนั้นแล้วก็มีกำลังใจมุ่งมั่นในการทำสิ่งนั้นนะคะคุณจะได้ในสิ่งนั้นค่ะ